ไปดูภาพความฉลาดของลิงที่อยู่ในเมืองลพบุรีนะคะจะเป็นภาพของลิง 2-3 ตัวสลับกันเข้ากรงค่ะเพื่อไปหยิบอาหารที่เจ้าหน้าที่นำไปวางไว้แล้วก็เอาออกมากินข้างนอกบางตัวฉลาดมากคุณผู้ชมใช้มือใช้เท้าเขี่ยอาหารออกมาจากเดิมเจ้าหน้าที่เขาตั้งเป้าว่าเวลาจับลิงค่ะปิดประตูใหญ่1ครั้งจะได้ลิงครั้งละ 5-10 ตัวกลายเป็นว่าทำได้ยากนะคะปิดประตู1ครั้งก็จะได้ลิงประมาณ 1-2 ตัวเท่านั้นแต่รวมๆถือว่าภาพรวมได้จำนวนลิงน่าพอใจอยู่ที่ 73 ตัวและอีกหนึ่งอุปสรรคที่ให้ความสำคัญและทำให้ภารกิจช่วงเช้าอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าก็คือความสนใจของประชาชนและสื่อมวลชนเนี่ยแหละค่ะที่เข้าไปใกล้กรงลิงมากเกินไปทำให้ลิงระแวงไม่เข้ากรงแล้วก็หนีขึ้นไปบนตึกสูงค่ะ
ต้องขอความร่วมมือถ้าเกิดเราเดินแทรกไปแทรกมาซึ่งมันกลายเป็นคนที่มันผิดปกติอ่ะ มันจะทำให้ลิงเขาลงน้อย เขาจะตื่นกลัวแล้วก็จะทำให้ภารกิจเราทำงานลำบาก ลำพังฝนแบบนี้ปกติเขาก็ไม่ค่อยอยากออกหากินอยู่แล้ว นะครับถ้าแดดออกมาเขาก็จะออกมาเต็มแหละแต่ทีนี้ว่าพอลักษณะแบบนี้เราก็ต้องพยายามขอความร่วมมือร่วมกันเนาะ
ลิงที่ถูกจับได้ในกลุ่มแรกนะครับจะถูกเคลื่อนย้ายไปที่โรงพยาบาลสนามครับอยู่ภายในสถานอนุบาลลิงตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีครับไปทำประวัติก่อนไปตรวจคัดกรองโรคแล้วก็ทำหมันเพิ่มเติมและจะพักฟื้นเป็นเวลา1คืนนะครับก่อนที่จะปล่อยเข้าไปในกรงลิงไปรวมกับลิง27ตัวที่เจ้าหน้าที่เขาจับได้แล้วก็ไปทดสอบระบบก่อนหน้า1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
และถ้าแบ่งลิงให้คุณผู้ชมเห็นภาพปัญหาลิงเมืองลพบุรีได้ชัดเจนนะคะเราแบ่งออกเป็น8กลุ่มตามจุดที่ลิงไปรวมกลุ่มอาศัยกันค่ะประกอบด้วยบริเวณหน้าพระปรางสามยอดและที่หน้าศาลพระกรานจุดนี้จะเป็นแลนด์มาร์คหลักค่ะที่ลิงอยู่มานานแล้วแต่พอจำนวนเพิ่มมากขึ้นอาหารไม่เพียงพอลิงก็ขยายพื้นที่ออกไปหากินไปอยู่ตามจุดต่างๆนะคะทั้งที่โรงหนังมาลัยรามาเป็นพื้นที่โรงแรมเมืองทองหรือที่เรียกว่าลิงตึกก็มีนอกจากนี้ไปอยู่ที่หน้าร้านชโยวานิชไปอยู่ที่ตลาดมโนราแล้วก็ร้านเส้งเฮงและกลุ่มล่าสุดที่ขยายพื้นที่ออกไปไกลมากขึ้นก็คือลิงที่ไปอยู่บริเวณโปลีเทคนิคด้วยค่ะ
ปฏิบัติการในครั้งนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาจะมีการนำลิงเนี่ยในพื้นที่เป็นลิงตลาดนะครับลิงตึกเนี่ยไปก่อนนะครับเขาวางกรงเอาไว้3จุดด้วยกันครับที่บริเวณด้านหน้าโรงแรมเอเชียนะครับที่ร้านเซ้งเฮงแล้วก็ตามตึกต่างๆเพื่อที่จะจำกัดวงลิงเนี่ยให้อยู่ในพื้นที่แล้วก็ไม่หนีออกไปในพื้นที่อื่นๆนะครับซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้ประชาชนที่อยู่ในเขตเมืองลพบุรีที่ได้รับความเดือดร้อนจากลิงตึกก็บอกว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับแต่ก็เป็นห่วงแหละครับว่าเมื่อลิงตึกเนี่ยถูกย้ายออกไปแล้วลิงที่อยู่จากจุดอื่นๆนะครับโดยเฉพาะจากพระปรางสามยอดและที่ศาลพระกาฬเนี่ยอาจจะขยายพื้นที่มาสร้างอาณาจักรใหม่ที่นี่แล้วก็ทำให้ปัญหาเนี่ยไม่หมดไปครับ
ค่ะ
พวกเราเนี่ยกังวลว่ากลุ่มใหญ่ที่มันอยู่ตรงมาลัยลามา กับ ตรง พระปรางสามยอดเนี่ยมันจะเริ่มลุกข้ามมาเพราะแน่นอนว่าอาหารมันไม่เพียงพอแน่นอน อาหารที่มันรับประทานกินหากินอยู่ทุกวันเนี่ยในจุดของมันเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันไม่ข้ามมาเพราะมันมีกลุ่มเหล่านี้ยันอยู่
พอไอ้พวกนี้ย้ายเข้าไปในสวนพวกนี้ก็จะอาจจะเข้ามาอีก
ทุก ใช่ครับมันก็จะข้ามมากระจายออกมา
ครับ
มันก็จะเป็นปัญหาเพิ่มเติมเข้ามาอีกในตัวเมืองนี่แหละ นะครับมันก็จะสร้างฝูงใหม่มีจ่าโขงใหม่
ครับ
นะคราวนี้ลิงก็บอกว่าเอาไปจับเอาไปอยู่ด้วยกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันอยู่ต่างฝูงนี่แหละมันก็จะเกิดฝูงขึ้นมาใหม่
ภาคประชาชนเขามองว่า MOU ระหว่างเทศบาลกับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อที่จะให้ท้องถิ่นเนี่ยแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับแต่ว่ามันยังมีอีกปมปัญหาครับเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณของท้องถิ่นตอนนี้ยังติดขัดข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับจึงอยากจะให้ปรับแก้กฎหมายฉบับนี้ให้สามารถนำงบของท้องถิ่นเนี่ยไปแก้ไขปัญหาลิงได้เช่นเดียวกับการแก้ปัญหาสุนัขและแมวและความหวังของชาวลพบุรีตอนนี้นะครับก็คืองบประมาณกว่า 20 ล้านบาทที่นายกเศรษฐาทวีสินรับปากว่าจะให้มาสร้างกรงเพิ่มเพื่อที่จะให้ลิงทั้งหมดเนี่ยในเมืองไปอยู่ในกรงนะครับก็คาดว่าจะแก้ไขปัญหาลิงให้หมดไปได้ภายใน1 ถึง 1 ปีครึ่งนับจากนี้ครับ
แน่นอนนะคะภารกิจวันแรกอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชลงพื้นที่มาค่ะแล้วก็บอกว่าถือว่าภารกิจวันแรกน่าพอใจแต่ว่ามีการปรับเทคนิคนะคะเป็นไปตามหน้างานบางส่วนเนี่ยก็ใช้วิธีการยิงยาสลบให้กับลิงโดยเฉพาะลิงตัวใหญ่เพราะไปพบว่าลิงตัวใหญ่เขาจะไปส่งสัญญาณให้ลิงตัวเล็กเนี่ยไม่เข้ากรงก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าไม่สามารถจับลิงตัวเล็กหรือว่าลิงตัวเล็กไม่เข้าไปในพื้นที่ที่เราต้องการให้จับได้ทางด้านของนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีก็วาดความฝันนะคะว่าหลังจากที่มีการจับลิงในพื้นที่เมืองไปแล้วก็จะมีการยกระดับให้เมืองทำการ Big Cleaning Day ทาสีใหม่เป็นโปรเจกต์ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้การท่องเที่ยวเมืองลพบุรีกลับมาอีกถือว่าครั้งนี้จะทำให้เมืองลพบุรีและชาวลพบุรีนั้นมีรายได้มีอาชีพมีเศรษฐกิจที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้นด้วยนะคะ
ครับวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของการปฏิบัติการในรอบนี้นะครับยังมีอีก 3-4 วันหลังจากนี้แต่ว่าวันพรุ่งนี้ครับชวนทั้งสองท่านนะครับและคุณผู้ชมติดตาม ThaiPBS นะครับในทุกช่วงข่าวเลยนะครับเริ่มตั้งแต่รายการชั่วโมงข่าวเสาร์อาทิตย์ 8:30 น.นะครับเราจะสดจากที่ลพบุรีที่นี่นะครับมาดูปัญหาความเดือดร้อนของชาวลพบุรีในเรื่องลิงนะครับมาดู ความคาดหวังของคนที่นี่รวมไปถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาลิงนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ 8:30 น.ในชั่วโมงข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงนี้นำคุณผู้ชมกลับไปที่สถานีนะครับ
ขอบคุณครับคุณอนุชาคุณปวีณานะครับวันพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามนะครับ